เฮ้ยแซงเหรอแซงเหรอ
เฮ้ยอย่าโกงดิ
ไก่ทอดเสร็จแล้ว
เตรียมตัว
ระวัง
อะไรอ่ะ
โอ๊ยอะไรอะไรล่ะ อุ้ย คุณย่าค่ะมันชนหนูค่ะ
ลมมันพัดหรือเปล่า
อ้าว หรือคะหรือคะหรือคะ
โอ้ยเดี๋ยวหน้าข้าก็มัน กรอบกรอบ
แอคอาร์ดีเกินเตะไปพัดไป
ไม่ได้เดี๋ยวผมร้อน
นี่คุณสองคนเนี่ยจะเล่นกันอีกนานไหมเนี่ยร้านเริ่มไม่ไปจัด กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยฮะไปดูซิ
ฉันหิวข้าว
กองทัพต้องเดินด้วยเกม
เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะเล่นเกมก่อนกินข้าว
แล้วหล่อนมาเล่นกับฉันทำไม
ก็อยากสนุกอ่ะ
เพราะฉะนั้นอย่าเบอร์ยังไงก็ต้องรอเจ้ากี้
เฮ้ยแซงเหรอแซงเหรอ
เฮ้ยอย่าโกงดิ ทุกวันเนี้ยนะคนโกงเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดแล้วขนาดป้ายนิดเดียวอยากแพงเลย
ฉันไม่เกี่ยวนะสามสิบกว่าล้าน
อ้าวดูเหมือนกันเหรอ
ดูสิ
อุ้ยวันนี้หนาวจังเลยไม่อยากอาบน้ำแต่ก็ต้องอาบเดี๋ยวตัวเหม็ว
จะไปซีเรียสทำไมเนี่ยดูเจ้าโลดิไม่เคยอาบน้ำตอนเช้าเลย
อ้าวรู้ดีเหมือนอยู่บ้านคลา
เช้านี้อุณหภูมิเท่าไหร่อะกิ
ดูก่อน ยังไม่อยากบอกตอนนี้อ่ะ
อ้าว
ไปกินข้าวอยู่แล้ว
จุก
ไปเร็วๆโลไม่งั้นฉันบอก เอฟ ซี นะว่าเธอไม่อาบน้ำตอนเช้าอ่ะ
เขาไม่ได้ยินกันหมดแล้วเหรอเออไปก็ไป
วันนี้มีเก้าอี้ตัวใหม่ด้วยนะ เดี๋ยวผมยกคุณเช็ดนะ รู้เรื่องนะ เจ้านี่ผลสุดท้ายผมก็ต้องเช็ดอยู่ดี อยากจะเช็ดหน้ามันจริงๆเลย
มัวแต่เล่นกันอยู่นั่นแหละเร็วๆหน่อยเดี๋ยวลูกค้าก็มาแล้ว ทอดน่องใหญ่ต้องเติมไปอีกขวดหนึ่ง ไก่หมักอย่างดีน่องใหญ่ๆคือลือ หมักจนเจ้มจนเข้าเนื้อ
พร้อมเปิดร้านแล้วครับกับเก้าอี้ตัวใหม่
วันนี้จะอ้วนขายไก่ทอดจัมโบ้พี่นิดต้องมากินเป็นคนแรก และเพื่อเอาใจคุณย่าพี่นิดต้องมาเป็น number one
น้ำมันใหม่ๆทอดแล้วสวยสวยเหลืองกำลังดีและไก่ทอดอีกแป๊บนึง
สวัสดีค่ะคุณย่า
สวัสดีจ้าโอ้มากำลังดีแล้วไก่กำลังสุกเห็นไหมลูก เหลืองเหลืองเลย
น่ากินจิมจิม
วันนี้ขายเป็ดทอดนะ
ไก่
เออดีมากที่รู้
อุ้ยอุณหภูมิเช้านี้ยี่สิบสององศา อุ้ยฉันหนาว
ฉันจะตุยแล้วฉันชิลมากเลย
ใช่สิคุณมีไขมันปกป้อง
อุ๊ยบูลลี่อย่างหนัก อย่าเรียกว่าไขมัน
แล้วเรียกว่าอะไร
ฉันฟองน้ำ
สวัสดีค่ะคุณย่า
สวัสดีค่ะอย่าเข้ามาใกล้น้ำมันกระเด็น โอ้ยไม่รู้เรื่องเลยไม่น่ารักเหมือนหนูนิดเลย
นางเป็ดลูกเซลฉันจะนั่งสีฟ้าน้ำเล
ไม่
ไม่รู้ก็ไม่เป็นไร
ไก่ทอดเสร็จแล้ว
เตรียมตัว
ระวัง
อะไรอ่ะ
โอ๊ยอะไรอะไรล่ะบอกว่าให้ไป
ไป โอ๊ย
หนูถึงก่อนหนูค่ะ
แต่ย่าเห็นหนูนิดมาก่อนนะ
ว่าแล้วเชียว
ใครเลือกน้องไหนชี้เลยลูก มาหนูนิดมาก่อนลูกชี้นี้นะคะ
ค่ะ
ตาดีเลือกเก่งจริง
พวกเราเป็นลูกค้า
ส่วนมันเป็นลูกรัก
ไม่ตอบโต้หรอกว่ามาเลย
ๆน่ารัก เอาข้าวเหนียวด้วยไหมคะ
ค่ะ
หั่นไก่ไหมลูก
ไม่หั่นค่ะ
จ้า เทน้ำจิ้มเลยนะคะ
ค่ะ
กินง่ายอยู่ง่าย
กินง่ายอยู่ง่าย
ขอบคุณค่ะคุณย่า
อุ้ยล้อเลียนคนอื่นเขา
อุ้ย คุณย่าค่ะมันชนหนูค่ะ
ลมมันพัดหรือเปล่า
อ้าว
เอาสามโตชิ้นไหนอ่ะ
สรรพนามเราดีจริงๆเอาโตเลือกดิ
เอาชิ้นนี้ค่ะอ่ะแล้วอีกโตนึงอ่ะเลือกดิ
เอาชิ้นนี้ค่ะเอายืนรอเลยอ่ะโตเลือกดิ
ชิ้นนี้ค่ะ
สามโตเหนียวไหม
เฮ้ยโตเหนียวไหม
เหนียวค่ะแล้วอีกโตนึงอ่ะเหนียวไหม
เหนียวค่ะอีกโตนึงอ่ะ
เหนียวค่ะ
น้ำจิ้มเทเลยนะอย่าเรื่องมาก
ค่ะ
ของโตไหนอ่ะ
โตแดงค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ของหนูชิ้นนี้ค่ะ
รับไปจ้า
รับไปสิโตกี้
ขอบคุณค่ะ
ฉันยืนอยู่คนเดียวคนสุดท้าย
ร้องทำไมอ่ะเอาน้องไหนคะไวๆหน่อย
น่องนี้ค่ะ ฉันเลือกไก่น่องนี้ได้ยินไหม
ฉันถามว่าร้องทำไม รับไปโตลื่น
โตลี่ค่ะ
อ่ะลี่ก็ลี่ไป
ขอบคุณค่ะ
กินให้อร่อยนะจ๊ะทุกคนโดยเฉพาะหนูนิด
ไก่ของพี่นิดใหญ่สุด
ของฉันของฉัน
ของฉัน
สามโตเงียบไปเลยนะ ไก่น่องใหญ่แล้วจะจิ้มยังไงแหวะ
โนนี่
และเอ็งรู้เหรอ
ไม่รู้
คุณย่าเขาหมักมาแล้วเว้ย ขาดเหนียวได้จังใด จะมองค่ากินทำไมของตัวเองก็มี
เออว่ะ
นี่ไงจุ่มแบบนี้ก็ได้
เออว่ะแบบนี้ก็ได้ โอ้โหร้อนๆนี่มันคลือคลือคลือ
หรือคะหรือคะหรือคะ
โอ้ยเดี๋ยวหน้าข้าก็มัน
น่องใหญ่ขนาดนี้ต้องใช้พลัง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
โหถ้าอยู่ริมเลนะกินไก่ทอดกับข้าวเหนียวแบบฟินฟิน
ไม่เอาอ่ะคุณหนูไม่มีช้อนไม่มีส้อมข้าไม่กินหรอก
จุดธูปดิ
โอ้ยข้ายังไม่ตุย
วายคุณหนูกินได้เป็น
ใครบอกนี่เดี๋ยวโชว์ให้ดู อืมแม่ข้าวยังแบบติดดินด้วย
เอ็งนอนบนกองขี้ไฟเหรอ
เฮ้ยเมื่อกี้ว่าอะไรนะฟังไม่ทัน
เอ็งนอนบนกองขี้ไฟเหรอ
เฮ้ยลองดูดิปั้นเหนียวจิ้มน้ำจุ่ม
จิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม
เฮ้ยเปิดคณะตลกไหม ปากซอยรอฟังนะ
เสียงตดโลเหรอ
เสียงไก่ทอดสิ อือหือช่ำช่ำ
หืมกรอบกรอบ
กี้กี้เหนียวกี้กี้เหนียวกี้กี้เหนียว
เฮ้ยอันหลังนี่ไม่ใช่นะ
ดูนะหนังชิคแบบว่ากรอบๆจุ่มน้ำจิ้ม
หืมตัวนี้รีวิวดีเกิน
แล้วก็กัดกรอบๆ
แซ่บหลายเด้อ
ฉันสิต้องพูด
โอ้โหกินน่องเนี้ยอิ่มถึงตอนเย็นนะ
ฉันอิ่มถึงพรุ่งนี้เลย
เกิน
จังหวะนี้พวกมันกำลังกินเราต้องขายนะ
เออก็ดีกำลังติดคอไก่ทอดต้องมีน้ำอัดลม
ถูกต้องต้องมีลมอัดน้ำ อุ้ย
ตัวเนี้ยตลกพร่ำเพรื่อ
ลูกน้องเองอะ
โหทุกวันเนี้ยแทบจะไม่รู้แล้วว่าใครเป็นลูกพี่ลูกน้อง โอ้ยไม่รู้ว่าทางบ้านอยากกินกันหรือเปล่าเนาะนางเป็ด เองไม่กินน้ำหรอ
เอ้ามันก็สิทธิ์ของฉันไม่ล่ะ
ทุกคนทุกคนวันนี้สัญญากับกี้หน่อยนะกินเสร็จแล้วจะไม่วิ่งหนี เฮ้ยฉันก็พูดอยู่แผลบ
ๆนางเป็ด
ไม่ต้องส่งซิกกันเลย เอามาซองกลางมันจะกลายเป็นซูชิไก่ทอด
แล้วก็เข้าปากให้ฉัน
อ้าว เฮ้ยอย่าเหลี่ยมกันนะ กินไปเดี๋ยวไก่หายร้อน
เคเคเค
อย่าบอกพวกมันนะคะ เอฟ ซี กี้ไปแล้ว กี้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปเล่นเกมที่ห้องด้วยนะ กี้หาย
ฮะอะไรนะ อย่าหิ้ว
เฮ้ยมันหายไปไหนอะเหลือแต่ใบไม้
ฮะอะไรนะ
โหความรู้สึกช้าจริงๆเอ็งไม่เห็นหรอก่ายมันหิ้ว
อะไรก่ายหิ้ว
กี้หาย
มันไปเข้าห้องน้ำหรือเปล่ามันไม่เคยหนีเลยนะ เออว่าแต่ฉันก็เริ่มปวดท้องแล้วนะเดี๋ยวฉันมา
เออโชคดีโชคดี
เคเค
มันสายตรงเหมือนเองเลยกินเสร็จแล้วชอบปวดท้อง
เขาเรียกว่าคนระบบขับถ่ายดี อุ๊ย ว่าแล้วฉันก็มาเลยอ่ะ
อืมไม่เป็นไรเข้าใจอยู่ โชคดีนะ เวลาปวดท้องอย่าไปอั้นนะคะ เดี๋ยวจะท้องผูก
นี่เจ้าโง่ ฉันอยู่ ฉันก็ต้องจ่ายอะดิ
ไม่ได้หนีนะคะ ปวดท้องจริงๆ
ทำไมพวกมันไปนานกันจริงๆ
ผมจะบอกอะไรให้นะ
ไม่ต้องบอก
ถามจริง คุณไม่เอะใจอะไรบ้างเหรอ
ไม่เอะ
อ้วนปล่อยมาเถอะ พวกมันกลับกันหมดแล้วนะ คุณต้องจ่ายสี่จาน
ไม่เห็นเป็นไรเลย ฮะ ว่าไงนะ
สี่จานเน้นๆเต็มคาราเบล
ฮะ ว่าไงนะอ้วน
ไหนบอกไม่อยากรู้ไง
อุ๊ย ปวดท้องอั้นไม่ได้เลยอะค่ะ
เอ้ย มาปวดอะไรตอนนี้ นั่งอยู่ตั้งนาน
จะพร้อมพูดราคาไป
ชุดละห้าสิบ สี่ชุดสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยหรือเปล่า
โอ้กะว่าจะเคลิม
เคลิ้ม
นั่นแหละ
ฉันกินไก่ทอดทั้งน้ำตา
แต่คุณจ่ายมาสองร้อย เหมือนเตรียมมาเลยนะ
ทำไมถึงทำกับฉันได้
ผมคือสายลมที่หวังดี
บอกแล้วแต่คุณไม่เชื่อ
เอาแล้วทำไมไม่เตือนไวๆ
ก็คุณนั่งกินไก่ทอดอยู่อะ
ไก่ทอดวันนี้แพงจริงๆ
คุณกินกระดูกแหละ อุ๊ย
สนุกไหมครับหนังสั้นภาษาตอน
ขายข้าวเหนียวไก่ทอดจัมโบ้ สู้ชีวิต
ตอนนี้พวกเรามีเบื้องหลังให้ดูกันแล้วนะคะ ชื่อว่า
ช่องตินตินเองครับ
คุณกินไม่สนใจอะไรเลยเหรอ
เวลากินจะสนใจได้ไงอ่ะ
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะครับ